สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการวิถีใหม่สไตล์เฮลท์ ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมงมีคันโปงผูกสายไว้ปลายเสา ไม่ต้องต่อนะครับมันเป็นกลอนสุนทรภู่ประพันธ์ไว้แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของแอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์นี่เป็นเครื่องดื่มที่ได้รับความนิยมสำหรับการเฉลิมฉลองหรือเพื่อคลายความเครียดแต่ครับหากดื่มมากเกินไปก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้ในระยะยาวๆนะครับการเปลี่ยนแปลงที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากดื่มแอลกอฮอล์ พูดเยอะขึ้นครับ <laughs> ตอบสนองช้าลง ง่วงซึมจำเหตุการณ์ต่างๆไม่ได้ภาพตัดภาพตัด เดินเซ เสียการทรงตัว กะระยะผิดพลาดอันนี้เป็นไปได้นะครับเกิดความรู้สึกหุนหันพลันแล่น การตัดสินใจแย่ลงควบคุมตัวเองได้น้อยลงครับ ระบบกล้ามเนื้อทำงานไม่สัมพันธ์กันคลื่นไส้อาเจียนการรับรู้ลดลงหรือจำเหตุการณ์ต่างๆไม่ได้ผลกระทบของแอลกอฮอล์ต่อร่างกายในระยะยาว มีผลกระทบต่อสมองด้วยนะครับ แอลกอฮอล์จะกดประสาทส่วนที่ควบคุมการตัดสินใจควบคุมสติและการยั้งคิดครับทำลายการรับรู้การตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆรวมถึงความสามารถของการรับรู้และการแก้ไขปัญหามันลดลง หากดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ติดต่อกันนานผลกระทบที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นผลกระทบถาวรครับ ผลกระทบต่ออวัยวะอื่นๆนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยกระตุ้นกระเพาะอาหารให้หลั่งน้ำย่อยและกรดมากกว่าปกตินะครับทำให้เกิดความระคายเคืองในเยื่อบุกระเพาะอาหารจนกลายเป็นแผลได้ครับบางทีหลังจากรับประทานมากๆกระเพาะทะลุนะครับ ผู้ที่ติดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนใหญ่มักเป็นโรคตับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคตับแข็งซึ่งอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในระหว่างตั้งครรภ์อาจจะส่งผลให้เกิดความผิดปกติในทารกได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสมองและร่างกายที่มีการเจริญเติบโตช้า ศีรษะและหน้าเจริญเติบโตไม่ได้สัดส่วนกันหัวใจพิการข้อต่อหรือขานี่ผิดปกติได้นะครับระวังไว้ด้วย แก้วที่1นงนุชแก้วที่2พุทธวาจาแก้วที่3แกล้วกล้าพูดจาฉลาดแก้วที่4องอาจผ้าขาดไม่รู้ตัว มันมีเยอะนะครับนี่คืออันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น เบาๆนะครับวันนี้ต้องขอบคุณข้อมูลจาก ภาควิชาจิตเวชศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยครับวันนี้ผมนิตินันท์พันธวีและทีมงานจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขกับรายการวิถีใหม่ สายเฮลลาไปพร้อมๆกันเลยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในสื่อออนไลน์นะครับสวัสดีครับ